การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ครั้งที่หนึ่ง ผู้รับการประเมิน นางสาวพิมทิพย์ปัญญาบุญ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนวัดนาวง ประวัติส่วนตัว นางสาวพิมทิพย์ปัญญาบุญ เกิดเมื่อวันที่ สาม เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด อายุ สามสิบสาม ปี สัญชาติไทย เชื้อชาติไทย ศาสนาพุทธ ภูมิลำเนาเดิมเป็นคนอำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย ประวัติการศึกษา ระดับประถมวัยและประถมศึกษา โรงเรียนเทศบาลห้าเด่นห้า ตำบลรอบเวียง อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนเมืองเชียงราย อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย ระดับอุดมศึกษา ระดับปริญญาตรี คณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาเอกการศึกษาปฐมวัย เกียรตินิยมอันดับสอง มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ถนนห้วยแก้ว ตำบลสุเทพ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ระดับปริญญาโท คณะศึกษาศาสตร์ แขนงวิชาบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ตำบลบางพูด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ประวัติการรับราชการ บรรจุครั้งแรกในตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านห้วยเป้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขตสอง เมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านห้วยเป้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขตสอง เมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโพหอม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขตหนึ่ง เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนวัดโพหอม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขตหนึ่ง เมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบส อง ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนวัดเปรมประชากร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขตหนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนวัดนาวง เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนวัดนาวง ตั้งอยู่ตำบลหลักหก อำเภอเมืองปทุมธานี ตั้งอยู่บนที่ดินของวัดนาวง หลวงปู่เหมือนนันทสร ผู้เปี่ยมด้วยความเมตตา ทำให้มีโรงเรียนวัดนาวงจนทุกวันนี้ โรงเรียนวัดนาวง เปิดทำการสอนในระดับอนุบาลจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ผู้อำนวยการสถานศึกษาชื่อว่าที่ร้อยตรีจิรัตน์อยู่ยืน ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาพระครูปทุมเขตวิกรม โรงเรียนวัดนาวงบริหารงานตามโครงสร้างการบริหารงาน ห้ากลุ่มงาน ได้แก่ กลุ่มงานวิชาการ กลุ่มงานงบประมาณ กลุ่มงานบริหารงานบุคคล กลุ่มงานบริหารงานทั่วไป และกิจการนักเรียน